พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณลอร่า มาตินเซน ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เครื่องมือที่ขาดไม่ได้ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่ง ข้อ ยี่สิบห้า เพราะความเขลาของพระเจ้ายังมีปัญญายิ่งกว่าปัญญาของมนุษย์ และความอ่อนแอของพระเจ้าก็ยังเข้มแข็งยิ่งกว่ากำลังของมนุษย์ คุณลอร่า มาตินเซน เป็นพยานว่า
ได้ยากในฟาร์มของเรา ดิฉันตัดสินใจซ่อมแซมบ้านรังนก ที่ดูทรุดโทรมลงเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ดิฉันเข้าไปเก็บไข่ ดิฉันสังเกตเห็นว่า ชิ้นส่วนโลหะตรงมุมเป็นสนิม จึงหยิบไขควงมาเพื่อไขส่วนที่เป็นสนิมออก ก่อนที่จะติดกาวที่ไม้ และเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ ดิฉันสามารถคลายเกลียวน็อตที่ยึดออกได้สำเร็จ จากนั้นก็คิดกับตัวเองว่า แค่นี้ก็น่าจะพอ ที่เหลือก็น่าจะเอาออกโดยใช้มือได้ แต่ทันทีที่วางไขควงลง และพยายามบิดน็อตด้วยมือ มันกลับไม่ขยับเลย หลังจากพยายามอีก สองถึงสาม ครั้งโดยไม่เป็นผล ดิฉันจึงกลับมาใช้ไขควงต่อจนงานเสร็จเรียบร้อย เครื่องมือที่พระเจ้าประทานให้เรา การอธิษฐาน พระคัมภีร์ และการสามัคคีธรรม เป็นส่วนที่ขาดไปไม่ได้คล้ายๆกัน บ่อยครั้ง เรามักประเมินพลังของสิ่งเหล่านี้ต่ำเกินไป คิดว่าเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้เอง และพยายามดำเนินชีวิตโดยปราศจากเครื่องมือฝ่ายวิญญาณ แต่เมื่อเราทำเช่นนั้น เรากลับพบว่า ชีวิตเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความท้าทายมากขึ้น รวมถึงความล้มเหลวที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆ อย่างไรก็ตาม เมื่อเราเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือที่พระเจ้าประทานให้ เราก็จะสามารถรับมือกับความท้าทายในชีวิตได้ง่ายขึ้น ข้อคิดสำหรับวันนี้ หนทางของพระเจ้าทำให้ความยากลำบากกลายเป็นชัยชนะ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อเกษตรกร ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระคุณพระองค์สำหรับเครื่องมือที่พระองค์ประทานให้ เพื่อจะช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายชนะการทดลอง และเติบโตแข็งแกร่งฝ่ายวิญญาณทุกวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ